สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลประจำวัน By ANO ไปเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League นะครับ ในวันจันทร์ที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา คู่แรกครับ สโมสรวุนซานฮุนไดนะครับ จากเกาหลีใต้ เอาชนะสโมสรคายา เอฟ ซี นะครับของฟิลิปปินส์ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งครับ คู่ต่อไปครับเวลา สามทุ่มในบ้านเรานะครับ สโมสรเดอะคองครับ เวียดเทลจากเวียดนามนะครับ แพ้ บี จี ประทุมจากไทยลีกนะครับ หนึ่งประตูต่อสามนะครับ คู่ต่อมาครับ ยูไนเต็ดซิตี้ครับจากฟิลิปปินส์ครับแพ้คาชิวะเรโซจากญี่ปุ่นนะครับด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อสองนะครับ และคู่สุดท้ายครับปักกิ่งกัวอันจาก Chinese Super League นะครับแพ้แดกู เอฟ ซี จากเคลีกเกาหลีใต้นะครับด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อสามนั่นเองครับ ต่อไปครับผลฟุตบอลโคปาอเมริกานะครับรอบรองชนะเลิศครับเจ้าภาพทีมชาติบราซิลครับเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติเปรูนะครับด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโดยได้ประตูชัยจากลูคัสปาเกตตานะครับในนาทีที่ สามสิบห้านะครับส่งผลทำให้แข้งซัมบ้าครับเข้าไปรอชิงชนะเลิศนะครับ โดยจะพบระหว่างทีมชาติโคลัมเบียกับอาร์เจนตินานะครับที่จะทำการแข่งขันกันในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะครับเวลา แปดนาฬิกานะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับก็ต้องมาลุ้นครับว่าแข้งซัมบ้านะครับจะพบโคลัมเบียหรืออาร์เจนตินาครับ และในคืนนี้นะครับยังมีฟุตบอล EURO สองพันยี่สิบ นะครับรอบรองชนะเลิศนะครับระหว่างทีมชาติอิตาลีนะครับพบทีมชาติสเปนนะครับในเวลาตีสองนะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าใครจะเข้าไปรอ ชิงชนะเลิศก่อนนะครับ ก็สำหรับฟุตบอลประจำวัน By ANO นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ